สวัสดีสมาชิกนะครับ มี Honda Civic FB ปี 2013 มาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้สวยๆ เดิมๆ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน 229,000 บาทนะครับ ผ่อน 5,000 ต้นๆ นะครับ ผ่อนได้ 6 ปี ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ราคาสภาพสวยๆ เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายอะไหล่หาง่ายเลยครับ รุ่นนี้มาชมได้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีพุชสตาร์ทชุดแต่งรอบคัน แม็กแท้นะครับของ Enkai ยางใหม่ครับ ดอกเต็ม ใช้งานได้เลยครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ขับได้ทั่วไทยสวยๆเลยครับ มาชมได้นะครับ ใครที่เป็นสาวกของสาย H นะครับ Honda Civic FB 1.8 Auto ตัว S ปี 2013 นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ รถสภาพงามๆนะครับ ชุดแต่งครบ ล้อแม็กลงมาเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้พุชสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถสภาพงามสุดๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูภายในนะครับ แจ่มๆเลยครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ มี Push Start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสวยๆ สภาพงามๆ สนใจโทรเจรจามาชมเช็คดูได้เลยครับ คันนี้เข้าศูนย์ดูแลทุกระยะนะครับ ตรงๆเลยครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ กับ Civic FB ปี 2013 เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้นะครับ กว้างนั่งสบายอะไหล่หาง่าย มาชมได้เช็คได้เลยครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ไม่เคยชนนะครับ คันนี้ไม่เคยชน แม็กแท้ชุดแต่งครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เช็คศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ รถสภาพสวยเกรด A รถสวยไม่มีหมกนะครับ แจ้งตรงหมดนะครับ คันนี้ไมล์แท้นะครับ 300,400 กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไมล์ตึงหน่อยนะครับ แต่ดูแลศูนย์ตรงๆเลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เปิดราคามาอย่างนี้ครับ ไม่แรงครับ 200,000 ต้นๆนะครับ 229,000 นะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวสอบถามเจรจามาได้เลยครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ การันตีว่าไม่เคยชนนะครับ แล้วก็ไม่เคยแก๊สนะครับ รถวิ่งเยอะจริงครับ รายงานตรงไม่มีหมก ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ สนใจสภาพแบบนี้นะครับ ราคานี้นะครับ โทรสอบถามนะครับ ได้แม็กแท้ได้ยางใหม่ ใช้งานได้เลยครับ ชุดแต่งสวยๆ รถสภาพดีๆ ประวัติชัดๆ แจ้งตรงไม่มีหมก ไม่มีกอครับ ไม่แท้แน่นอน ได้มาแบบไหนก็แจ้งแบบนั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ รถอยู่มินบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ มาดูทดลองขับได้เลยครับ เราคัดและเช็ครถสวยๆมาฝากนะครับ ไมล์แท้นะครับ วิ่งมาประมาณ 300,000 กิโลเมตร ดูแลศูนย์สภาพดีมากๆนะครับ ราคาก็น่าสนใจนะครับ 229,000 นะครับ โทรสอบถามได้ครับ สดผ่อนเจรจามาเลยนะครับ